สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เช้าวันนี้เราจะพาทำอะไรเอ่ย เฉลยนะคะ จะพาทำหมั่นโถว นะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ จะทำหมั่นโถวรสกาแฟ และอัญชันนะคะ จะมีกาแฟนะคะนี่กาแฟ แล้วก็ผงฟู ยีสต์ เกลือป่นนะคะ น้ำตาลทรายแดง น้ำเย็น เจี๊ยบ แป้ง สาลีอเนกประสงค์นะคะ หรือแป้งซาลาเปาก็ได้นะคะ หรือแป้งเค้กก็ได้ น้ำดอกอัญชันนะคะ คั้นไว้แล้ว หลังจากนั้น มาผสม แป้งเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะ ใช้แป้งประมาณ 200 กรัมนะคะ ใช้แป้งประมาณ 200 กรัม ประมาณ 5 ทัพพีนะคะ เพราะ ถุงนี้มัน1,000 กรัมนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือ 1 หยิบมือหรือครึ่งช้อนชานะคะ ผงยีสต์ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ผงฟูครึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้ยีสต์ ไอ้ผงฟูนะคะผงฟูครึ่งช้อนชา นี่นะคะ ต่อไป ยีสต์ครึ่งช้อนชานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้น <coughs> ก็ใส่น้ำเย็นนะคะ น้ำแช่ตู้เย็น เย็นจัดๆเลย ทยอยใส่ทีละนิดนะคะ ทยอยใส่ไปเรื่อยๆ <coughs> ยังแห้งอยู่ก็ ทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะคะ นวดจนได้ที่นะคะ แล้วก็หาผ้าชื้นๆคลุมไว้หรือใช้จานก็ได้นะคะ ปิดไว้1ชั่วโมงจนขึ้นฟูนะคะ แล้วค่อยมาดูต่อนะคะ ประมาณ 40 กว่านาทีหรือ1ชั่วโมงแล้วนะคะ มาดูกันว่าฟูหรือยัง ฟูใช้ได้แล้วนะคะ เอาแป้ง <coughs> มานวดอีกสักหน่อยนะคะ หลังจากพักไว้1ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะมาแบ่งแป้งเป็น3ส่วนเท่าๆกันนะคะ ถ้าแป้งติดมือก็ ใช้ แป้งนวลโรยเลยนะคะ แป้งอันเดิมนะคะ แบ่งเป็น3ส่วน <coughs> เท่าๆกันนะคะ ถ้าติดมือก็เอาแป้งนวลโรย เอาแป้งนวลโรยนะคะ เพื่อไม่ให้ติดมือ <coughs> นี่ส่วนที่หนึ่งนะคะ ติดมือก็ใช้แป้งโรยนะคะ แป้งโรย ส่วนที่สอง ต่อไปส่วนที่สามนะคะ เราก็นำ กาแฟผง1ช้อนชาผสมกับน้ำ1ช้อนชานะคะ ใส่เข้าไป ในส่วน แรกนะคะ เราก็แบ่งแป้งเป็น3ส่วน ส่วนละสีนะคะ อันนี้รสกาแฟ รสใบเตย รสอัญชันนะคะ ดอกอัญชันสีจางหน่อย หลังจากนั้นก็จะแบ่งเป็นก้อนเล็กๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ต่อไปแบ่งแป้งรสกาแฟนะคะ เป็นก้อนเล็กๆ กลมๆก็ได้นะคะ ทำเป็นยาวๆแล้วก็ม้วนนะคะ แตะน้ำนิดนึง นี่นะคะ แล้วก็ม้วน แตะน้ำปลายนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ทำยาวๆอย่างนี้แล้วก็ม้วนนะคะ แตะน้ำปลายนิดนึง นี่นะคะ ต่อไปจะทำสีใบเตยนะคะ มาดูนะคะ เต็มถาดแล้วนะคะ มี3รส รสกาแฟ รสใบเตย รสอัญชันนะคะ ต่อไปก็จะไปใส่ซึ้งนึ่งนะคะ ด้วยไฟแรงประมาณ 8-10 นาทีนะคะ ต่อไปตั้งไฟให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็เอาหมั่นโถมานึ่งนะคะ ประมาณด้วยไฟแรงประมาณ 8-10 นาทีนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ พอครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็ หาไม้ฝางไว้ตรงฝา ให้เพเยอให้ไอน้ำออกนะคะ อย่าเปิดเลยเพื่อปรับอุณหภูมินะคะ หมั่นโถจะได้ไม่แฟบนะคะ หลังจากผ่านไปประมาณ 5 นาที เราค่อยเอาไม้ออกนะคะ แล้วก็เปิดไม่ให้ไอน้ำลงไป สะบัดฝาให้เรียบร้อยนะคะ หมั่นโถก็จะไม่แฟบนะคะ เพราะเปิดให้ไอน้ำแง้มนิดนึง ดูชั้นที่2สวยเหมือนเดิม มี3รสนะคะ ต่อไปไปชิมกันเลย จัดใส่จานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จัดใส่จานพร้อมชิมค่ะ 3สีนะคะ สีธรรมชาติ กาแฟใบเตย อัญชันนะคะ สวยงามไหมคะ น่ารับประทานไหมคะ มาชิมกันเลยค่ะ อ้าว มาชิมกันเลยนะคะ เอาอันไหนดีเอ่ย ชิมรสกาแฟดูนะคะ มาดูเนื้อข้างในกัน นุ่มนะคะ กินกับแยมหรือน้ำพริกเผาก็ได้ หรือกินกับกาแฟอีกก็ได้นะคะ ต่อไปลองมาดู ของใบเตยดูบ้างนะคะ เอาเศษกระดาษออกก่อน นี่นะคะ นุ่ม นวล หวานเล็กน้อยนะคะ เหมาะสำหรับกินกับแยม น้ำพริกเผา กาแฟ ตอนเช้านะคะ หอมใบเตยด้วยค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทำรับประทานกันนะคะ